รถกระบะราคา 90,000 กว่าบาท ปรับลงเยอะขนาดนี้น่าเล่นทุกรุ่น มีรุ่นไหนมั่ง วันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูรถกระบะที่ราคาน่าเล่นมากๆนะครับวันนี้จะพามาดูนะฮะกระบะที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะเคยซื้ออยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับแต่ณปัจจุบันนะมีบางคันนะครับที่ปรับลดลงเนี่ยเหลืออยู่ที่เริ่มต้นเพียงแค่90,000 กว่าบาทโอ้โหน่าเล่นทุกรุ่นเลยนะครับแต่เบื้องต้นกันณ์ เรสซิ่งขอเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะรถราคาประมาณนี้นะฮะกันณ์ เรสซิ่งปัจจุบันไม่ได้มีขายแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกสามารถจะสั่งซื้อผ่านด้านออนไลน์นะครับแล้วก็ซื้อตามเต็นท์ทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อกับรถกับกันณ์ เรสซิ่งณปัจจุบันนะครับก็จะเป็นรถค่อนข้างจะสวยสักนิดหนึ่งนะฮะมีการรับประกันนะครับ5 ปีหรือ 50,000 กิโลนะครับจะเป็นรถกลุ่มประมาณนั้นนะฮะแต่รถราคาถูกณปัจจุบันไม่ได้เอามาขายนะฮะต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับแต่เราพามาดูนะฮะรถกลุ่มนี้ถือว่ายังน่าสนใจอยู่พามาเริ่มต้นรุ่นแรกนะครับก็คือทางด้านของ Toyota Tiger Toyota Hilux Tiger นะฮะโอ้โหตัวนี้น่าเล่นมากๆนะฮะเดิมทีเนี่ยเราจะซื้ออยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับแต่ณปัจจุบันก็ซื้อแสนกว่าบาทอยู่นะในตัวที่เป็น D4D นะฮะแต่ว่า Tiger เนี่ยเขาจะมีอยู่2ตัวหลักๆนะครับเป็นตัวเครื่องเก่ากับเครื่อง D4D นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องเก่าเนี่ยณปัจจุบันนะครับหลักหมื่นหาได้แล้วนะฮะ8-9 หมื่นเลยเริ่มเห็นแล้วนะถ้าเกิดว่าไม่สวยมากขี้เหร่สักนิดนึงอะไรประมาณนี้90,000 หาซื้อได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้สวยๆหน่อยนะครับ Tiger ก็ต้องมีแสนนิดๆนะฮะแต่ถ้าเป็นตัว D4D ก็อาจจะแสนขึ้นไปเยอะสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่กันณ์ เรสซิ่งยังแนะนำอยู่นะครับทางด้านของ Toyota Hilux Tiger เนี่ยเป็นรถที่ดีนะครับรูปร่างหน้าตาก็พอใช้ได้นะครับซ่อมง่ายดูแลง่ายอะไหล่นี่เพียบเลยนะฮะ Hilux Tiger ตัวที่แนะนำนะครับอยู่ที่ปี 2002 นะครับถึง 2005 แต่ถ้าเกิดใครหาได้ใหม่กว่านั้นนะครับหรือว่าหาได้เครื่อง D4D เนี่ยแล้วราคาถูกกันณ์ เรสซิ่งแนะนำเป็นเครื่อง D4D นะครับเพราะว่าใหม่กว่านั่นเองนะครับทีนี้มาดูรุ่นที่2นะครับรุ่นที่ 2 ก็คือ Nissan Frontier Nissan Frontier นะฮะกันณ์ เรสซิ่งแนะนำเลยนะฮะทางด้านของ Frontier เนี่ยจริงๆเขาจะมี 2 ตัวนะก็จะมีตัวที่แบบไฟหน้าเล็กหน่อยนะครับไอตัวนั้นจะเป็นตัวแรกนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นไฟหน้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ขึ้นมานะฮะณปัจจุบันเนี่ยมีหลายคันนะครับที่ขายอยู่หลักหมื่นแล้วนะครับโอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อจริงนะ Frontier นะฮะกันณ์ เรสซิ่งแนะนำเลยนะ Frontier เนี่ยเราจะได้รถที่ไม่ค่อยมีการตกแต่งมานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถบ้านๆรถค้าขายรถบรรทุกทั่วไปมานะครับถ้าใครที่เอาไปใช้งานทั่วไปเนี่ยทางด้านของ Nissan Frontier เนี่ยกันณ์ เรสซิ่งแนะนำเลยนะครับราคาถูกดูแลง่ายนะครับขับสบายเลยนะฮะทางด้านของ Frontier เนี่ยปีของเขานะครับอยู่ที่ประมาณปี 2003 ถึงปี 2007 นะครับน่าเล่นทุกตัวหารถคันที่สวยนะครับสภาพดีๆ ถูกใจแน่นอน ที่มาดูที่รุ่นที่ 3 นะครับที่พามาดูวันนี้นะครับคือ Mazda Fighter Mazda Fighter นะฮะโฉมปี 2002 ถึง 2006 นะฮะ Fighter ตัวที่พามาดูนี้นะครับก็เป็นตัว Fighter ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นทางด้านของ BT50 นะฮะทางด้านของ Mazda Fighter เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับก็คือตัวนี้นะฮะเริ่มเปิดแคปได้แล้วนะครับมีหลายๆตัวนะเปิดแคปได้แล้วก็ถือว่าถ้าเกิดว่าใครไปเป็นครอบครัวนะฮะก็เปิดแคปขึ้นรถก็ขึ้นง่ายนะครับทางด้านของ Mazda Fighter เนี่ยปัจจุบันนะฮะหลักหมื่นเนี่ยหาได้หลายคันมากๆนะครับถ้าสวยนะถ้าตัวแบบสวยวิ่งวิ่งหรือตัวยกสูงนะครับก็อาจจะแสนหน่อยๆนะครับว่าอย่างนั้นแต่ว่าเบื้องต้นนะฮะซื้อหลักหมื่นได้ทั่วไปเลยนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับก็คือ Suzuki Carry Suzuki Carry นะฮะตัวก็ถือว่าเป็นตัวเก่านะฮะสำหรับ Carry เนี่ยกันซิ่งขออนุญาตเอามารวมเลยนะครับทางด้านของรถในกลุ่มที่เป็นรถกระบะนะครับ Suzuki Carry เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับก็คือทางด้านของกระบะเนี่ยเปิดได้ทุกมุมนะฮะคือเปิดได้ 3 มุมนะสามารถจะบรรทุกได้เยอะนะครับแล้วก็กว้างมากๆเลยนะครับแต่จุดด้อยก็คือเป็นเครื่องเบนซินนะครับเครื่องเบนซินก็คืออาจจะบรรทุกได้ไม่เยอะนะครับก็คือถ้าเราจะขนเยอะๆนะฮะแต่ว่าไม่หนักเนี่ยไปได้สบายเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปขนหนักนะครับแครี่อาจจะขนหนักไม่ค่อยจะได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนสมาชิกจะเอาไปใช้งานยังไงนะครับก็ไปลองทดลองขับดูก่อนนะครับที่มาดูที่อันดับ5นะครับรุ่นที่ 5 ก็คือ Mitsubishi Strada Mitsubishi Strada นะครับปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเป็นรถที่หลักหมื่นเนี่ยมีหลายคันมากๆนะครับน่าเล่นมากๆแล้วด้วยนะฮะแต่ว่าคันที่สวยถ้าเป็น 4 wheel ตัวยกสูงอะไรพวกนี้นะฮะตัว Grandis เนี่ยก็อาจจะแสนกว่าๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเตี้ยนะฮะบางคันนะฮะไม่เอาสวยมากไม่เอาเนี้ยบมากนะครับหลักหมื่นเนี่ยหาได้หลายรุ่นหลายคันเลยนะครับทางด้านของ Strada มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็เลือกตามปีแล้วกันนะครับเอาตัวปีใหม่ๆนะเพราะว่า Strada เนี่ยที่กันณ์ เรสซิ่งแนะนำนะอยู่ที่ประมาณปี 2003 ถึง 2006 นะครับถ้าเป็นปีประมาณนี้ก็ยังถือว่าได้ปีใหม่ๆอยู่นะครับทีนี้มาดูที่อันดับ 6 นะครับก็คือ Ford Ranger ปี 2003 ถึง 2005 Ford Ranger เนี่ยก็เป็นคล้ายๆกันนะครับกับทางด้านของ Mazda Fighter นะครับคือเขาผลิตมาจากโรงงานเดียวกันเลยนะฮะการใช้อะไรต่างๆก็ใช้คล้ายกันนะครับคือถ้าเกิดว่าใครที่สนใจ Fighter นะครับก็แน่นอนนะฮะว่าซื้อทางด้านของ Ford Ranger ก็ได้เหมือนกันดูที่ว่าเราชอบหน้าตาประมาณไหนนะครับเพราะออปชันกับเครื่องเนี่ยเป็นคล้ายๆกันอยู่แล้วนะครับณปัจจุบันนะครับตัวราคาเนี่ยอยู่ที่หลักหมื่นเนี่ยหาได้ทั่วไปเลยนะครับสำหรับทางด้านของ Ford Ranger โฉมหน้านี้นะครับแล้วก็มาดูรุ่นถัดมานะครับก็คือทางด้านของ Chevrolet Colorado นะครับทางด้านของ Chevrolet Colorado นะครับขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะจริงๆของ Chevrolet ณปัจจุบันนะครับราคาเนี่ยกลับไปอยู่ประมาณที่แสนกว่าบาทแล้วนะครับเพราะถือว่าเป็นเครื่องที่ใช้งานดีมากๆนะฮะเป็นตัวไฟ 2 ชั้นนะครับแต่ก็มีบางรุ่นบางคันนะที่ราคาเนี่ยปรับลงมาหลักหมื่นให้เราได้เห็นแล้วนะฮะอาจจะขี้เหร่หน่อยว่าอย่างนั้นนะครับถ้าเป็นคันขี้เหร่นะแต่ก็ซิ่งก็ยังแนะนำอยู่นะครับ Chevrolet Colorado เพราะว่าเขาใช้อะไหล่นะครับแล้วก็วัสดุหลายๆอย่างร่วมกันกับทางด้านของ Isuzu D-Max ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครนะฮะซื้อ Chevrolet Colorado ได้นะในราคา 90,000 กว่าบาทจนถึงประมาณแสนต้นๆนะฮะกาซิ่งยังถือว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆอยู่ Chevrolet Colorado นะฮะแต่ว่าแนะนำเนี่ยก็ควรจะอยู่ที่แสนกว่าๆนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นสุดท้ายที่จะพามาดูวันนี้นะครับก็คือ Isuzu Dragon ทางด้านของ Isuzu Dragon นะครับหรือว่ามังกรทองแล้วนี่นะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่ารถอายุอานามขนาดนี้นะครับราคาเพิ่งจะลงมาต่ำกว่าแสนนะครับโอ้โหนี่เพื่อนสมาชิกฟังไม่ผิดนะครับปกติแล้วทางด้านของ Isuzu มังกรนะครับหรือว่า Dragon Eye พวกนี้นะ Dragon Power นี่นะฮะโอ้โหราคาเขาไปนู่นเลยนะฮะแสนกว่านะครับนี่เราเพิ่งมาเห็นกันขยับลงมาเมื่อประมาณช่วงต้นปีนี้เองนะครับราคาปัจจุบันนะฮะเริ่มหาได้แล้วนะอยู่ที่ประมาณสัก 80,000 90,000เนี่ยเริ่มมีให้เห็นแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นนะครับเป็นเครื่อง DI นะครับอาจจะเสียงดังนิดหน่อยแต่ว่าความอึดความทนการดูแลการซ่อมเนี่ยสบายแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจรถที่ขับแล้วไม่จุกจิกนะฮะ Isuzu เนี่ยถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่แนะนำเลยนะครับปีที่แนะนำก็อยู่ที่ประมาณปี 1999 นะครับจนถึงประมาณปี 2001 นะฮะหรือถ้าเกิดว่าใครซื้อ D-Max กระโดดข้ามเล่น D-Max ได้เลยก็อาจจะเพิ่มเงินสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับนี้นะฮะก็เป็นกระบะนะครับที่ราคาถูกนะครับที่กันณ์ เรสซิ่งค่อนข้างจะแนะนำเลยนะครับราคาเนี่ยต่ำกว่าแสนแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าให้แนะนำจริงๆเนี่ยราคาควรจะแสนนิดๆนะครับจะได้รถที่สวยมากๆเลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ